บริษัทวัฒนาเฮลท์จำกัดผู้เชื่อมต่อสุขภาพชุมชนสู่มาตรฐานโรงพยาบาลในเครือโรงพยาบาลวัฒนา ร่วมกับมหาวิทยาลัยนครพนม และพันธมิตรเฮลท์เทค อินโนแลบร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ จัดตั้งศูนย์บริการเทคนิคการแพทย์ มหาวิทยาลัยนครพนม เพื่อขับเคลื่อนบริการสุขภาพเชิงรุก ในพื้นที่ลุ่มน้ำโขงตอนบน ศูนย์แห่งนี้จะเน้นการตรวจคัดกรองเบื้องต้น จัดเก็บข้อมูลสุขภาพอย่างเป็นระบบ และเชื่อมโยงสู่บริการทางการแพทย์ มาตรฐานโรงพยาบาล ด้วยต้นทุนที่เข้าถึงได้ เหมาะกับบริบทของชุมชน ในเขตสุขภาพที่ แปด ครอบคลุม เจ็ด จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ได้แก่ นครพนม อุดรธานี สกลนคร เลย หนองคาย หนองบัวลำพู และบึงกาฬ ดอกเตอร์ณัฐธิรา ตั้งสืบกุล กรรมการผู้จัดการบริษัทวัฒนาเฮลท์จำกัดในเครือโรงพยาบาลวัฒนา อุดรธานีมั่นใจว่าความร่วมมือครั้งนี้ไม่เพียงเพิ่มการเข้าถึงบริการสุขภาพ แต่ยังเป็นการวางรากฐานด้านสุขภาพในระดับท้องถิ่น พร้อมสร้างบุคลากรรุ่นใหม่ที่มีทักษะและจิตวิญญาณของผู้ให้บริการสุขภาพคุณภาพในระยะยาว
เห็นความสำคัญมากๆว่าบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยในประเทศไทยของเราอ่ะยังยังขาดแคลนนะคะในทุกๆสาขาเลยแล้วก็เป็นกลุ่มที่ควรได้รับการสนับสนุนแล้วก็เราเมื่อไหร่ที่มีโอกาสเราก็เราก็รู้เลยว่ามันเป็นหน้าที่ของโรงพยาบาลเนี่ยจริงๆโรงพยาบาลเราเราได้ใช้ประโยชน์จากที่บุคลากรเขาจบมาแล้วเขาเป็นวิชาชีพแล้วใช่ไหมคะแล้วเขาก็มาให้บริการทางสุขภาพร่วมกันอย่างเป็นสหสาขาในโรงพยาบาล แต่จุดเริ่มต้นน่ะถ้าเราสามารถไปช่วยที่จุดเริ่มต้นให้ น้องๆที่เขายังเป็นนักศึกษาอยู่หรือมหาวิทยาลัยที่ต้องการความช่วยเหลือในด้านไหนก็ได้ที่โรงพยาบาลสามารถเข้าไปมีส่วนร่วมได้เช่นในลักษณะการร่วมมือครั้งนี้กับมหาวิทยาลัยนครพนมเป็นการที่เราไปช่วยเปิดศูนย์บริการเทคนิคการแพทย์เพื่อให้นักศึกษาเทคนิคการแพทย์เนี่ยได้ใช้เป็นที่ฝึกงานนะคะอันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ที่ดีแล้วก็คิดว่า เป็นเป็นพันธกิจหนึ่งของโรงพยาบาลนะคะเพื่อเรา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 ใช้บริการมหาวิทยาลัยอยู่แล้วเขาผลิตบุคลากรให้เราอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็เป็นหน้าที่เราที่จะตอบแทนบุญคุณให้กับสังคมนะคะว่าถ้าเราช่วยสร้างบุคลากรด้วยกับเขาก็ก็จะเป็นเป็นเกียรติของโรงพยาบาลค่ะที่ได้ช่วย